ฮ่า อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ มากินน้องแอบ มุดไปใต้โต๊ะมา พานกแก้วไปเล่นกับแมวตัวนี้ได้ไหม ก็เล่นได้นะคะ แต่ว่า อาจจะได้มาเล่นในท้องเราอะนะเจ้านกแก้วตัวนั้นนะ ดูน่าอร่อยใช้ได้เลยนะ น่ารักสวยกว่าร่างแมวอีกพี่ดาจริงเหรอคะคุณยูนะเขินจังเลยค่ะ แกเจ็บแน่ พูดคำนี้ออกมาได้ไงว่าสวยกับฉันเนี่ย เหมียว อย่างนั้นดูสักนิดไม่โดนมานานโดนใครดูคะโดนเราดูเหรอดูยังไงดีจะทาสเจ้ามนุษย์ไปเอากับข้าวมาได้แล้วหิวเว้ยอยากกินข้าวอ่ะ เอาข้าวมารู้ไหมว่าแมวหิวอ่ะไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาซุกเลยเอาข้าวมาก่อน กับข้าวก็ยังไม่ได้กินเนี่ย <laughs> น้องมีน้องเน่าอยู่คือเมื่อก่อนนะมันเป็นหมอนใช่ไหมคะเป็นหมอนที่แบบใหญ่มากๆเป็นหมอนใหญ่มากๆลายโดนัลด์ดักน้องดาได้มาจากคุณย่าทวดตอนนั้นท่านน่าจะอายุราว80ได้มั้งถ้าดาจะไม่ผิด ก็ เขาก็ให้หมอนมาเป็นหมอนโดนัลด์ดักดาก็แบบติดมากเพราะมันนุ่มสบายมากดาก็เรียกมาว่าเป็นหมอนใหญ่หมอนใหญ่ของดา ทุกวันนี้นะคะหมอนที่เต็มไปด้วยปุยนุ่นพวกนั้น สลายไปแล้วค่ะ น้องเหลือแค่ปลอกหมอนเท่านั้นเหลือแค่เศษซากของความเป็นหมอนมาก่อนสิ่งที่แย่สุดคืออะไรไหมคือน้องขอเล่าคือพอนึกสภาพปลอกหมอนขาดออกไหมคะนั่นคือสภาพหมอนที่เหลือตอนนั้นมันไม่เหลือแบบปุยนุ่ยข้างในแล้วแล้วหมอนเราวันนี้ มันเพิ่งเกิดขึ้นกับเราเมื่อ 2-3 วันก่อนเลยคือนั่นคือเราอะ ตื่นมาตอนเช้าแล้วแบบด้วยความที่หมอนมันเหลือแต่ปลอกใช่ป่ะบางทีปลอกหมอนอันเนี้ยมันก็จะพันตัวเราไงแบบพันไหล่เราพันคอเราพันเสื้อเราอย่างเงี้ย แล้วพอ เราลุกไปนั่งฉี่ใช่ไหม อยู่ๆแล้วพอเราพร้อมจะกดส้วมมาอยู่หมอนอันนี้มันก็ตกจากตัวเราแบบตอนไหนไม่รู้ว่าเกือบจะโดนส้วมดูดไปแล้ว จนเราแบบร้องเฮียแล้วเราก็แบบ หมอนฉัน อย่าไปนะกลับมาจากส้วมก่อนอย่าเพิ่งโดนส้วมดูดไป มันน่ากลัวมากเลยเราบอกเลยเราก็จะเสียหมอนที่ว่าอยู่กับเราเกือบ20 ปีแล้วเนี่ย น้องนอกจาก Dayeon ก็คือซื้อมาเถอะสภาพมัมมี่อย่าบูลลี่ น้องไม่พอใจนะคุณบูมัมมี่ลิชากับมัมมี่ลิต้าบูลลี่หมอนเน่าเหี่ยวหรอ เมื่อกี้เหมือนน้องจะกลายพันธุ์เป็นหมา เมื่อกี้เหมือนน้องกลายพันธุ์เป็นเอโบ ไม่ชอบทานมาม่าแมวแต่อยากทานผัดเผ็ดแมว อย่ามากินแล้วนะคะ เราดุนะบอกเลยเราดุนะเราแก้มป่องด้วย ใครที่ว่าจะมากินน้องเน่าเราอะหรือใครจะมาบูลลี่น้องเน่าเราอะง้อเราด้วย
かわいい。
Dayeon เป็นผู้ชายใช่ไหมเอ้ยรู้ได้ไงอะคราวที่แล้วเรามีดุ้นใหญ่กว่าเธออีกนะรู้ป่ะอยาก <laughs> เรามีดุ้นใหญ่ขนาดที่แบบเราสามารถเอาดุ้นไปฟาดเธอได้อะ